ตอนนี้นั่งอยู่ตลาดหัวนาหัวหิน วันนี้เราเอาดอกไม้มาขายกันนะคะ ดอกไม้สวยๆ เรามาโชว์ให้ลูกค้าดูที่หน้าตลาด inbox ได้เลยนะคะ ใครอยากได้ใครสนใจ1ช่อ29 บาท สวยๆเลยนะคะ เราชอบอ่ะ เราเป็นคนอยากขายดอกไม้ชอบดอกไม้อะ มันเห็นแล้วมันสบายตาสบายใจ มันผ่อนคลายได้ ชอบแบ่งปัน กลับหน้ากล้องยังไงเนี่ย หัวเว่ยนี่ใช้ไม่เป็น ให้ดูเลยนะจ๊ะ สวยๆ ให้เห็นดอกไม้
29ครับ